สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปไหน ไปเที่ยวกันที่ไหนนะคะ ไปดูอะไรกันนะคะ ฮะ ไปดูไดโนเสาร์นะคะ โอเค ที่ไหนนะคะพี่เฟิร์ส ที่สวนนงนุชนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะตามเพื่อนๆไปนะคะ ไป go go เราแวะทานข้าวกันก่อนนะคะ
ทริปนี้ก็จะมีเพื่อนของพี่เฟิร์สไปด้วยนะครับ
โอเค อะไรนะคะ
ตาม
ไปเที่ยวสวนสัตว์ก่อน ไม่ได้ไปเที่ยวสวนสัตว์ลูกไปดูไดโนเสาร์ ฟ้าดูไหมคะ
เนี่ย เดี๋ยวไปเจอเพื่อนพี่โอเคไหม
น้องฟ้าขา เราจะไปดูอะไรกันนะคะ ไปดูไดโนเสาร์เหรอคะ แล้วฟ้าพร้อมไหมคะ พร้อมแค่ไหนคะ พร้อมมากๆเลยเหรอคะ ค่ะ ตอนนี้เราถึง ที่สวนนงนุชแล้วนะคะน้องๆ กำลังจะเลี้ยวเข้าแล้วนะคะ ว้าวว้าวว้าว
แต่เพื่อนของพี่เฟิร์สเขาถึงกันมานานแล้วเย้
<laughs> ไปค่ะไปค่ะ
และเราอยู่คนเดียวเย้ ไป
ไปดูไดโนเสาร์กันเหรอคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราถึงที่ไหนแล้วพี่เฟิร์ส
โคตรเท่เลย
<laughs> ไปค่ะ ไปค่ะ ฟ้ารถอะไรอะคะ รถอะไรอะคะ หรออ่ะไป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  <laughs> นู่นนู่นไอตัวเล็กเนี่ยน่าจะตื่นเต้นที่สุด ตอนนี้เรากำลังจะผ่านสวนตะบองเพชรนะคะ ฟ้าฟ้าฟ้า มาเดินกับพ่อดีกว่า ฟ้ามาเดินกับพ่อดีกว่า เดี๋ยวฟ้าเอามือทิ่มเข้าไป <laughs> อ่ะไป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 ด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันอ่ะไปกับพี่เฟิร์สนี่ไง
อันนี้จับไม่ได้นะแทงเจ็บเจ็บ ของปลอมเหรอ ไม่ได้ลูก
จับไม่ได้มันเจ็บลูก ถึงต้อง
โอ้เชื่อเนเจอร์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเลือดออกเลย
เลือดออกเลย
ล้อเล่นกันนะ
เนเจอร์บอกของปลอมผมก็ที่ไปเต็มรักเลย
<laughs> ไม่จับต้นไม้นะคะ เด็กๆ ไม่จับต้นไม้นะคะ
น้องฟ้าจ๋าอันนี้จับไม่ได้นะแทงเลือดออกเห็นป่ะ เนี่ย
อุ้ยนี่พ่ออะไรจริงเหรอ
อ้าวโดนจริงเนี่ย โดนเนเจอร์หลอกเนเจอร์บอกของปลอม
อ่ะไปค่ะไปค่ะ
ไป
เห็นไหมตัวอะไรอ่ะ ไปดิไปดูดิไปดูดิไปดูดิ ไปเร็วโกโก้เร็ว เรียบร้อยค่ะ เด็กน้อยกลัวช้างค่ะ
เหมือนช้างเล่นน้ำอะลูก
เหมือนช้างเล่นน้ำที่เราไปดูไงเฟอฟ้า บ๊ายบายนะพี่ช้าง ตอนนี้พี่ช้างกำลังทานอาหารอยู่นะคะน้องๆ ว้าวว้าวว้าว อันนี้ก็จะเป็น
รวมพระพุทธรูปที่เหมือนกับประเทศไทยนับถือแหละ
อ๋อนะคะ
อย่างหลวงพ่อบ้านแหลมพระพุทธหิงพุทธชินราชอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะนางฟ้า
ทำไมอ่ะ
อะไรนะคะ
เสือเหรอ
น่ากลัวเหรอคะ เอาออกเถอะหน้ากากอ่ะ
ไม่ต้องทางแล้วแหละ ไปดูเสือแล้วไปดูสิงโต
ไปดูเสือไหม
ไม่ต้องกลัวเสือปลอม เสือปลอม เปิดปากเขา
อะไรเฟิร์ส เฟิร์สอะไรอ่ะ อะไร โอ้ยแค่หนอนเอง
โอ้ยไม่ไหว
ค่ะน้องๆเรากำลังจะ เข้าไปชมไดโนเสาร์กันนะคะ เด็กๆไปกันนู่นแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวน ต้นไม้นะคะ น้องฟ้าค่ะ น้องฟ้าเห็นไดโนเสาร์ยังคะ ไหนอะคะไดโนเสาร์ ไหนไหนไหนมีอะไรมีอะไร ไหนอะไหนอะ ไหนอะไหนอะ
ตัวเฮ่เหรอ
ตัวแห่เหรอ ใช่ตัวแห่อะ <laughs> อะไรนะ ตัวแห่ยืนได้พาม แล้วครับเด็กๆไปกันแล้วครับ
เด็กไปแล้วครับ
เด็กๆไปกันแล้วครับเดี๋ยวพูดดิครับ
เด็กไปแล้วครับ
<laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรอะหมูป่านะพ่อเนาะ โอ้โห ฟ้า
ไม่ถ่ายตรงนั้นมันมองไม่เห็นนะลูก
ฟ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย
แต่หน้าอยู่ตรงนี้
โอ้โห ค่ะจระเข้ค่ะ มีจระเข้อีกแล้วเหรอคะ โอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะน้องๆ โอ้
พูดนะ จะถามพูด
ไดโนเสาร์มันคำรามหรือเปล่าลูกมันคำรามหรือเปล่า
พูดนะ
มันพูดด้วยเหรอมันพูดว่ายังไง ไดโนเสาร์มันพูดว่ายังไง ว้าวว้าวว้าว ที่นี่เป็นหุบเขาไดโนเสาร์นะคะน้องๆ วู้ ใหญ่มากมายใหญ่มากมาย
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอเชิญชมขบวนพาเหรดนงนุชคาร์นิวัลสุดยิ่งใหญ่ตระการตา ในเวลา 11:30 น.โดยขบวนจะเริ่ม
สะอาดดีนะพี่เขาทำสะอาดสะอ้านดี
ดูแบบว่าเนี้ยบเลยอ่ะ
แต่ฟ้ากลัวกลัวกลัว เขาบอกไดโนเสาร์ร้อง
อ๋อเหรอ มันไม่มีชีวิตลูก มันเป็นปูนมันเป็นรูปปั้นเฉย
เราก็จะเจอไดโนเสาร์ตามทางเรื่อยๆไปนะคะ
ไม่อยู่ตรงไหน ไม่เสียงฟ้า กลัวลำโพงพี่
อ๋อเสียงดังใช่
ครั้งแรกพาไปวัดแกแล้วอยู่ๆพระพูดไมค์ดังข้างลำโพงเขาเลยตกใจ เดี๋ยวพระเรียกทำบุญอ่ะแล้วข้างลำโพงพึ่งเขาเลยตกใจหลังจากนั้นกลัวลำโพงตลอด
ตรงนี้เขาเรียกว่าสวนหินนะคะ ก็เป็นหินจาก อำเภอนาดีปราจีนบุรีนะคะน้องๆ มาแล้วมาแล้วน้องๆ การแสดงช้างที่สวนนงนุชนะคะ
เดี๋ยวแม่นี่มัน Star Wars
อะไรนะ
นี่มันถึง Star Wars คนละเรื่องเลยมาผิดเรื่องแล้วผิดเรื่อง
ป้าสังเกตเด็กช้างเขาจะจับงวงกันนะ ใช่ไหม ดูตัวเล็กเด็ก น่ารักเชียว
ตัวเล็กมากกว่า
น่าเถีย
ตัวเล็กมันดึงเบากว่า ตัวใหญ่มันดึงแรง
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับผม
เขาฝึกกันชินแล้ว
ก้อนหินเลยไอ้เฟิร์สก้อนหินปะเนี่ยช้างอ่ะ
มาแล้วครับผู้เล่นของเราเริ่มจากเบอร์ 11 ครับน้องตรุษจีนเบอร์ 7 น้องใบเตยและเบอร์ 25 น้อง ซุปเปอร์สตาร์ของเราครับผมบอกได้เลยครับสำหรับกิจกรรมกีฬาชนิดนี้ก็ถือว่าต้องใช้ความสามารถเป็นพิเศษครับผม เอาแก่ผู้แข่งขันโปรดจับตาดูเบอร์ 11 ให้ดีครับตรุษจีนในครั้งแรกจะทำได้หรือไม่ พร้อมแล้ว ยืนขึ้น ตรุษจีนพร้อม one two three one แม่ทำได้สวยงามครับในครั้งแรก เอาละต่อด้วยเบอร์ 7 ครับน้องใบเตย ถือว่าเป็นชนิดที่ตั้งฐานยืนได้สูงมากครับ พร้อมแล้วยืนขึ้นอีโอ้โหตั้งฉาก one two three ชุด แม่เร็วไปหน่อยครับผมแม่เสียดายครับ และซุปเปอร์สตาร์ของเราเบอร์ 25 พี่มุกในระยะไกล สุดพี่มุกบอกว่าระยะใกล้ๆมันเด็กไปลงไม่ค่อยจับครับมันต้องระยะไกลๆเท่านั้น มิสเตอร์มุกจะทำได้หรือไม่พร้อมแล้วยืนขึ้น one two three shoot พร้อมไหมครับโอ้โหเร็วไปหน่อยครับวันนี้สงสัยกินเยอะไปหน่อย และโอกาสครั้งที่สองของเบอร์11ตรุษจีน น้องตรุษจีนว่าไงครับอยากจะสามารถทำได้เช่นเคยไหม พร้อมแล้ว จึง การหาตำแหน่งถือว่ามีความสำคัญครับ ตรุษจีน จะให้โดนเล็งให้แม่นโยนให้เข้า one two three shoot โอเค โอ้ very good และเบอร์7ครับน้องใบเตยโอกาสครั้งที่สองจะแก้มือได้หรือไม่ บอกเลยครับการยืนของใบเตยตั้งฉากอย่างสวยงามครับ one two three shoot ไปเลย และสุดท้ายครับเหลือนายคนเดียวครับผมน้องมุกบอกว่าต้องรักษาหน้าตาไว้จะไม่มีอะไรผิดพลาดเพื่อไม่ให้มีรักแฟนครับต้องผิดหวังเราต้องแบบนี้แหละต้องช่วยกันไปโอ้โหเกิดอะไรขึ้นขอบคุณครับผมไม่มีแก้เขินด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับเอาก็เสียงปรบมือกับน้องมุกอีกครั้งนะครับ
แกบ๊ายบายสนุกมาก
เอามาครับสำหรับช่วงนี้ก็เดินทางเข้ามาสู่กับอีกหนึ่งกิจกรรมกีฬาไฮไลท์ที่หลายท่านอาจจะเคยเห็นในทีวีครับผมบอกเลยว่าพิเศษแน่นอนสำหรับช่วงนี้ให้เจ้าหน้าที่ของเราติดตั้งอุปกรณ์สักแหวนโชว์กันนะครับผมน้องๆคนไหนรีบกลับบ้านก่อนแล้วค่อยกลับมาดูใหม่ก็ได้นะครับ
สนุกไหมพี่เฟิร์สสนุกป่ะ สนุกเลยเหรอ อะไรอ่ะเขาบอกจะเล่นตลกอ่ะ บ๊ายบายเฟิร์สบ๊ายบายแล้ว
โอเคครับผมนะน้องช้างและขอน้องมาเลย ช่วยกันปรบมือตามจังหวะเสียงเพลงหน่อยแล้ว มาแล้วครับนักกายกรรมของเรา เราแล้วก็หมุนหมุนหมุน
ตัวนั้นใส่หัวด้วย
ขอเสียงปรบมือได้รับส่งท้ายอีกครั้งหนึ่งครับ
แบบนี้นี่
พ่อคะตอนนี้เรากำลังอยู่ในห้องอะไรคะเนี่ย
ห้องสะสมรถเก่าของเจ้าของสวนนงนุชอะค่ะ
อ๋อโหย
จะมีสองโซนข้างบนนี่จะเป็นรถหรูส่วนข้างล่างจะเป็นพวกรถลุยแบบลุยป่าลุยป่าอยู่ข้างล่างก็มี
อ๋อ เยอะมากเลยค่ะน้องๆ แต่ละคันนี่คงจะประเมินมูลค่า ราคาไม่ได้นะคะ
รถแปลกๆด้วยค่ะคุณแม่ดูนี่สิเห็นไหม้
โอ
รถอะไรนะ จ๋า ว่าไงลูก
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปแล้วค่ะลูก โอเคน้องฟ้าเรามาจบคลิปกันดีกว่าแล้ว วันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนมาคะสวนนงนุชใช่ไหมคะแล้วเราเจอตัวอะไรคะไดอะไรคะ
ไดโนเสาร์ใช่ไหม
ไดโนเสาร์นะคะ
แล้วก็ไปดูโชว์ช้างใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ โอเคค่ะน้องฟ้าบ๊ายบายพี่ๆกันแล้ว
ช้างเตะบอล บาย
บ๊ายบายอย่าลืมอะไรนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้น้องฟ้าเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows.